สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้มีสวนทางจันทบุรีมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นสวนผสมทุเรียน สอง ไร่นะครับ แบ่งขายจังหวัดจันทบุรี ขายไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สอง ไร่ก็จะเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทครับ ต่อรองราคาได้นะครับ สวนทุเรียนก็จะมีมังคุดมีลองกองนะครับ แบ่งขาย สอง ไร่นะครับ เป็นทุเรียนอายุประมาณ สิบ ปี มีประมาณ สิบกว่าต้นนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด มีทุเรียนอายุ สิบ ปีประมาณ สิบ กว่าต้น นอกนั้นก็จะเป็นมังคุดเป็นลองกองผสมไปนะครับ ที่ดินนี้อยู่ที่หินกองหนองคล้านะครับ จังหวัดจันทบุรี น้ำดีดินดีนะครับ เพื่อนบ้านก็ใจดีด้วย อยู่ห่างถนนสุขุมวิทประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ใกล้ปั๊ม ใกล้ตลาด และก็ใกล้เซเว่นนะครับ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้มานี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีสวนต่างๆนะครับ เสนอขาย มีทั้งสวนทุเรียนลำไย สวนลองกองหลายที่หลายแห่งนะครับ ทางร้อยแปด Channel ก็จะหาสวนที่คิดว่าราคาคุ้มค่านะครับ ที่เราจะลงทุนที่จะซื้อเท่าที่จะมีในท้องตลาด ก็ติดตามชมติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอกำลังใจจากช่องร้อยแปด Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ จะหาสินทรัพย์ดีๆ ทั้งบ้านที่ดินสวนมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ท่านผู้ชมที่ชอบคลิปไหนนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเพื่อที่จะดูย้อนหลังก็คือกดไลค์นะครับ กดที่ยกนิ้วนั่นนะครับ วิดีโอคลิปนี้ก็จะถูกบันทึกในช่องของท่านผู้ชม เป็นวิดีโอที่ท่านผู้ชมชอบ แล้วก็จะดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะบางท่านก็ถามผมนะ พอผมสอบถามกลับก็หารายละเอียดไม่ได้ ก็บอกว่าคลิปนั้นหายไปแล้วนะครับ นั้นก็กดบันทึกไว้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวนผสมทุเรียนสองไร่จันทบุรีนะครับ มีทุเรียนมีมังคุดลองกอง ทุเรียนก็อายุประมาณ สิบ ปี มีประมาณ สิบกว่าต้น นอกนั้นก็เป็นมังคุดเป็นลองกอง อยู่ที่หินกองหนองคล้านะครับ จังหวัดจันทบุรี ดินดีน้ำดีนะครับ เพื่อนบ้านก็ใจดีด้วย อยู่ห่างถนนสุขุมวิท หนึ่ง กิโลเมตร ใกล้ปั๊ม ใกล้ตลาด ใกล้เซเว่น ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ ร้อยแปด Channel จะสรรหาคลิปดีๆ สรรหาบ้านที่ดินสวนสวยๆมาฝากท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เขาก็จะมีทุเรียน ทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ แล้วก็มี ลองกอง อันนี้ก็เป็นทุเรียน ให้ผลผลิตแล้วค่ะ บัญชี อันนี้มังคุดนะคะ มังคุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ อันนี้ต้นลองกองค่ะ อันนี้มังคุด
หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ดังดาวเคียงเดือนเสมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม